เรามาหาความยาวของด้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้กัน เส้นรอบรูปสามารถหาได้จากการบวกความยาวในแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวในแต่ละด้านเท่ากัน ดังนั้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้หาเส้นรอบรูปได้จากด้านบวกด้านบวกด้านบวกด้าน หรือสี่คูณความยาวของด้าน ในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส A นี้มีเส้นรอบรูป สิบสอง เซนติเมตร เราสามารถเขียนได้ดังนี้ สิบสอง เซนติเมตร เท่ากับ สี่ คูณด้าน วิธีหาความยาวด้านหนึ่ง ให้นำ สิบสอง เซนติเมตร หารด้วย สี่ สิบสอง หาร สี่ เท่ากับ สาม เซนติเมตร เรามาหาความยาวของด้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้กันต่อ วิธีหาเส้นรอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือ สี่ คูณความยาวของด้าน สี่เหลี่ยมจัตุรัส M รูปนี้มีเส้นรอบรูป ยี่สิบ เซนติเมตร เราสามารถเขียนได้ดังนี้ ยี่สิบ เซนติเมตร เท่ากับ สี่ คูณด้าน วิธีหาความยาวด้านหนึ่ง ให้นำ ยี่สิบ เซนติเมตร หารด้วย สี่ ยี่สิบ หาร สี่ เท่ากับ ห้า เซนติเมตร ดังนั้นความยาวของด้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ยาวเท่ากับ ห้า เซนติเมตรค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ วิธีหาเส้นรอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ สี่ คูณความยาวของด้าน สี่เหลี่ยมจัตุรัส F รูปนี้มีเส้นรอบรูป สามสิบหก เมตร เราสามารถเขียนได้ดังนี้ สามสิบหก เมตร เท่ากับ สี่ คูณด้าน สามสิบหก หาร สี่ เท่ากับ เก้า เมตร ดังนั้นความยาวของด้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ยาวเท่ากับ เก้า เมตรค่ะ ถ้าน้องๆชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ